เจ้าหน้าที่ได้เข้าตรวจสอบจุดเกิดเหตุภายในจุดตรวจเฉลิมชัยซึ่งตั้งอยู่ในเขตเทศบาลตำบลศรีสาครอำเภอศรีสาครจังหวัดนราธิวาสหลังจากช่วงเวลาประมาณ 22 นาฬิกาที่ผ่านมาคนร้ายไม่ต่ำกว่า 10 คนได้กระจายกำลังออกเป็น 2 ชุด ชุดแรกปาระเบิดเข้าใส่จุดตรวจจำนวน 4 ลูกแต่ระเบิดทำงานเพียงแค่ 3 ลูกส่วนชุดที่ 2 ใช้อาวุธสงครามทั้งปืนอาก้าและ M16 ยิงถล่มใส่เจ้าหน้าที่ทั้ง 14 นายซึ่งประจำการอยู่ภายในจุดตรวจจนเกิดการปะทะกันนานกว่า 10 นาทีก่อนที่คนร้ายจะขึ้นรถกระบะหลบหนีไปเหตุการณ์ในครั้งนี้มีเจ้าหน้าที่บาดเจ็บ 2 นายคืออาสาสมัครทหารพรานทศพรแต้มเพ็งอายุ 26 ปีโดนยิงเข้าที่ขาซ้าย 1 นัดถูกส่งตัวเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลศรีสาครแต่อาการสาหัสต้องส่งตัวต่อไปที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์และอีกหนึ่งนายเป็นอาสาสมัครรักษาดินแดนอุดมเดชวันแอเลาะอายุ 37 ปีมีรอยฟกช้ำตามร่างกายขณะนี้อาการปลอดภัยแล้วหลังจากเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ได้กระจายกำลังปิดล้อมพื้นที่และสามารถจับกุมตัวคนร้ายได้ 4 คนคือนายอับดุลรอฮิมยูโซผู้ต้องหาตามหมายจับปวิอาญานายอับดุลรอมานรอนา นายอาดามะตายะนายสารีสมเระซึ่งจากการสอบปากคำในเบื้องต้นทั้งหมดให้การรับสารภาพว่าเป็นผู้ร่วมก่อเหตุในครั้งนี้เจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวไปสอบสวนอย่างละเอียดที่กรมทหารพรานที่ 41 อำเภอรามันจังหวัดยะลา ส่วนเหตุการณ์ที่คนร้ายลอบนำเอาระเบิดไปซุกไว้ในรถจักรยานยนต์ดักสังหารเจ้าหน้าที่ชุดมวลชนสัมพันธ์ 105 หลังจากที่เดินทางกลับจากการปฏิบัติภารกิจในอำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานีจนเป็นเหตุให้ร้อยโทบุญเพ็งบุตรโยธีหัวหน้าชุดเสียชีวิตและมีเจ้าหน้าที่บาดเจ็บอีก 3 นายเมื่อวานนี้ล่าสุดจ่าสิบเอกอุดมบุตรสุวรรณได้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีก1นายเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาส่วนทางด้านของจ่าสิบเอกรวงทองเต่ารัตน์และจ่าสิบเอกรังสรรค์จันทรศรขณะนี้อาการยังไม่พ้นขีดอันตรายและถูกนำตัวส่งไปรับการรักษาต่อที่โรงพยาบาลศูนย์ยะลาสำหรับการก่อเหตุในครั้งนี้เจ้าหน้าที่พุ่งเป้าไปที่กลุ่มของนายมดารีตาเยะแกนนำระดับสั่งการและปฏิบัติการของ RKK ซึ่งรับผิดชอบก่อเหตุในพื้นที่อำเภอสายบุรีและอำเภอกระเพาะเนื่องจากการข่าวก่อนหน้านี้มีรายงานว่ากลุ่มดังกล่าวมีการนัดประชุมวางแผนเพื่อก่อเหตุในพื้นที่